การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยที่เคยยืนอยู่ในตำแหน่งภพสุภะนะครับของดวงชะตา จะย้ายเรือนนะครับ จากภพสุภะ มาอยู่ในเรือนของภพกัมมะนะ ทำให้ว่ามีหลายๆอย่างนะครับ ที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตานั้นเกิดขึ้นนะซึ่งในการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ จะเป็นไปในแง่บวกนะให้กับดวงชะตามากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ให้คุณนะในทุกๆสถานการณ์ของ ชาวลัคนาราศีกรกฎเลยนะที่ผ่านมาดาวพระพฤหัสยืนในตำแหน่งเรือนภพสุภะเนี่ยครับ ทำให้ว่า ชาวลัคนาราศี กรกฎเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การติดต่อกับชาวต่างประเทศมีเกณฑ์การติดต่อกับชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น หัวหน้างานเนี่ยนะครับ นายงานนะผู้บริหารนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตานะชาวกรกฎนั้นเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะให้ความเมตตาอย่างไรก็ตามแต่นะมันมาพร้อมกับในเรื่องของภาระหนักๆหน้าที่หนักๆถูกไหมเพราะว่าในภพสุภะเนี่ยนะครับเป็นภพของความมั่นคงนะของดวงชะตาอีกเรือนหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคิดที่จะทำบ้านต่อเติมบ้านสร้างบ้านซื้อบ้านมีการซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือช่วงที่ผ่านมานะ ก็จะทำได้สำเร็จนะครับจะซื้อบ้านใหม่ก็ทำสำเร็จจะซื้อรถใหม่ก็ทำสำเร็จนะมันจะมีในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าจะต้องเกิดจากว่า บ้านเดิมนะมีปัญหาก็เลยซื้อบ้านใหม่นะของเก่ามีปัญหาก็เลยซ่อมใหม่ทำให้มันดีขึ้นแล้วดีจริงนะครับ รถเดิมนะมีปัญหาก็ซื้อรถใหม่ไงอันนี้คือในลักษณะของช่วงที่ผ่านมาของชาวกรกฎนะครับที่ผ่านมาก็คือว่านับย้อนถอยหลังไปนะ1ปีเต็มๆนับจากวันที่19เมษายนปี2566เนี่ยนะครับย้อนถอยหลังไปเลยนะ1ปีเต็มๆอารมณ์ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอดาวพระพฤหัสย้ายเรือนนะนับไปข้างหน้านะจากวันที่19เมษายนปี2566นับไปข้างหน้า1ปีเต็มนะครับ สิ่งดีๆนะครับที่เคยก่อเกิดไว้เนี่ย นะมันก็จะดีอยู่อย่างนั้นแหละนะครับแต่มันจะมาดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับทำให้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเดี๋ยวพอ พฤหัสย้ายปุ๊บนะครับจะเริ่มเห็นแล้วว่า ปัญหาส่วนไหนนะครับ ที่ทำให้เหมือนขัดต่อความเจริญของตัวเรานะถ้ามันมีปัญหาในชะตาชีวิตใดๆก็ตามแต่ที่มันขัดต่อชะตาของตัวเองนะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ก้าวหน้าไม่เจริญ เราจะนำปัญหาเหล่านั้นนะครับมาลุยนะมาเริ่มต้นในการแก้ปัญหาในทุกๆเรื่องของชีวิตนะครับแล้วจะแก้ปัญหาแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้แก้ชุยๆนะจะแก้ปัญหาด้วยแบบค่อยเป็นค่อยไปใช้สติในการแก้ปัญหาอันไหนไม่รู้ไม่ดีปรึกษาผู้รู้หาผู้รู้และจะมีผู้รู้มาช่วยเหลือนะครับในการแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องนะฮะของชะตาชีวิตให้มันกลับมาฟื้นขึ้นดีขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดีละข้อที่1ข้อดีต่อมานะครับ เรานะครับก็จะได้เหมือนว่าที่ผ่านมานายเมตตาเรามากเนี่ยนะถ้าใครทำงานออกบริษัทนะทำงานแบบ เหมือนเป็นพนักงานลูกจ้างเนี่ยนะ นายก็จะเมตตาให้เรามากใช่ไหมพอนายเมตตาให้เรามากปุ๊บนายก็มอบนะเหมือนตำแหน่งหน้าที่ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น นำเนื้องานต่างๆที่จะต้องมาร่วมทำงานร่วมกัน นะคือสมมติปกติบางลัคนาเขา ผู้บริหารมอบงานมาปุ๊บเขาก็ปล่อยทิ้งเลยเนี่ยนะให้เราไปแก้ไขปัญหาเพราะเราเขาถือว่าจ้างเรามาแล้วไงนะแต่ของกรกฎไม่ใช่ ปีนี้เนี่ยนะครับทั้งหัวหน้างานนายงานผู้ว่าจ้าง นะจะเข้ามาเมตตาเรามาร่วมงานกับเรานะเรียกว่าเอาปัญหาอะไรมาให้มาแก้ไขมาแก้ทิศมาให้ร่วมกันช่วยทำนะตัวเขาก็มาร่วมด้วยนะเขาเรียกว่า เรากับนายเนี่ย จะต้องมาโคงานกันนะอย่างดีเลยนะเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะครับยิ่งทำกับกลุ่มของบริษัทที่เป็นเจ้าของบริษัทอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถทำกับเขาได้ดีนะอย่างราบรื่นแล้วพอมาคิดร่วมกันลุยร่วมกันทำงานร่วมกัน ก็จะก่อเกิดอะไรขึ้นนะก่อเกิดว่า ได้โปรเจกต์ใหญ่นะงานก็จะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่นะครับในดวงชะตานี้นะครับเท่ากับว่าหน้าที่การงานอะไรต่างๆของชาวกรกฎนั้นจะดีขึ้นเป็นไปในทางบวกนะแต่จะต้อง แก้ไขปัญหาในลักษณะไม่ได้แบบใช้ทั้งแรงกาย และหัวสมองแล้วแหละนะเพราะว่าความเหน็ดเหนื่อยมันจะค่อยๆถอยลงออกไปนะเพราะเสานั่นท่านย้ายออกไปแล้วไงนะเหลือแต่พระพฤหัสเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมทีมนะเพราะเนี่ยหลายๆอย่างนะครับ สบายขึ้น นะทำสำเร็จง่ายขึ้นนะเพราะคำว่าพระพฤหัสมายืนเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอะไรราชาโชคราชาจะเล็กได้ไหมล่ะนะครับก็ไม่ได้นะราชาจะต้องใหญ่นะครับรวมถึงว่าโชคนะราชาแล้วมีโชคด้วยมันก็ต้องมีลูกฟลุกกันบ้างนะบางอย่างมันคิดว่าทำไม่สำเร็จแต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำสำเร็จออกมาอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่การงานต่างๆนะก้าวหน้าขึ้นแต่สบายขึ้นเนี่ยเท่านั้นเองนะสบายๆไปในส่วนนี้พระพฤหัสเนี่ยนะครับในเจ้าเรือนเดิมของชาวกรกฎอย่างที่กล่าวมาจากภพทั้งอริและสุภะถูกไหมอริส่วนหนึ่งสุภะส่วนหนึ่ง นะทำให้กับว่าเรานะครับมีโอกาสดีนะที่จะเหมือน ติดต่อนะครับสมมติทำธุรกิจส่วนตัวจะติดต่อธุรกิจข้ามชาติแล้วนะซึ่งบริษัทที่เราจะติดต่อนั้นนะครับไม่เล็กนะจะต้องเป็นบริษัทใหญ่นะครับรวมถึงว่าให้ผลประโยชน์ใหญ่ๆกับเราก็ได้นะครับจะมีอารมณ์ในสองแบบนี้นะนั่นเท่ากับว่าในเรื่องของการทำงานร่วมกับบริษัทต่างชาติดีนะการนำเข้าส่งออกดีนะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศดีนะครับซึ่งจะดีไปแบบนี้นะครับ1ปีเต็มๆเลยนะดังนั้นใครที่เป็นชาวกรกฎอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาอะไรไหมคิดไหมเครียดในช่วงต้นปีนะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเพราะว่าเมื่อเราแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างเหล่านั้นได้แล้วเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นแก้ให้มันจากเอาของเสียทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นของที่ดีใหม่ๆเข้ามานะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะของการที่ทำงานกับต่างชาติต่างประเทศคือเขาจะนำพาปัญหาเข้ามาให้เราคิดอยู่แล้วแหละ ปัญหาแบบที่ต้องแบบคิดลึกๆนะใช้ความสามารถนะครับใช้เนื้อสมองเราเยอะมากเลยนะปีนี้นะแต่รับรองได้ว่าต่างชาติที่เขาเข้ามาร่วมทีมนะมาทำงานร่วมเดี่ยวร่วมด้วยกับเราเนี่ย นำพาความเจริญมาให้แต่แค่มันจะต้องปรับเปลี่ยนนะไงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนจูนแนวความคิดกันหน่อยนะให้มันเข้ากันได้เท่านั้นเองนะและมันก็จะ ดีมากๆนะครับเพราะว่าความสำเร็จเขาเรียกว่ายืนรออยู่แล้วนะเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ด้วยนะครับของดวงชะตาในชีวิตนะ ทีนี้เนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสที่มาในลักษณะแบบนี้พระฤหัสยังไงก็ต้องแปลไปในทางเรื่องของความรู้นะเรื่องของการศึกษานะครับถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎนะ อยากจะไปเรียนต่ออยากจะไปศึกษาต่ออย่างเงี้ยนะครับทำได้ไหมล่ะทำได้นะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นสาขาที่มั่วๆซั่วๆแล้วก็เลือกสาขาอะไรที่มันแบบว่า เหมือนเจาะจงอะนะครับเจาะจงไปในเรื่องนั้นๆเช่นจบวิศวะมาก็ต่อวิศวะต่ออะไรเงี้ยนะเจาะจงไปจบการตลาดมาก็ต่อการตลาดต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับเข้ามาได้นะนั่นแสดงว่าเราสามารถสร้างปริญญาอีกใบหนึ่งได้นะแต่มันจะเป็นไปในลักษณะของการเรียนพร้อมกับการทำงานอ่ะ นะไม่ใช่ว่าไปเรียนเดี่ยวๆนะครับยิ่งถ้าไปต่างประเทศด้วยเนี่ยเขาเรียกไปด้วยก็ต้องทำงานด้วยนะแล้วก็เรียนด้วยอารมณ์แบบนี้นะหรือว่าทำงานอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องหาปลีกตัวเองไปเรียนนะครับอย่างนี้นะครับคือจะต้องทำสองอย่างคู่กันนะไม่ใช่ว่าทำอย่างเดียวนะถ้าทำอย่างเดียวไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ถ้าทำสองอย่างคู่กันทั้งเรียนด้วยทั้งทำงานด้วยเนี่ย รับรองได้ว่าประสบความสำเร็จดีนะถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยไงเพราะยังไงเนี่ยพระพฤหัสเข้ามาทีไรเนี่ยชาวกรกฎเองไงก็ต้องเหนื่อยทุกๆครั้งอยู่แล้วนะครับเหมือนแบบว่าถูกกดดันผู้หลักผู้ใหญ่ชี้ทางให้นำทางให้เราเนี่ยนะต้องทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้นะพอเราทำตามไปนะงานผู้ใหญ่ก็ต้องทำงานตัวเองก็ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับก็เหนื่อยไงงานการศึกษาก็ต้องทำเพราะฉะนั้นวัยเรียนวัยการศึกษาอะไรต่างๆนะครับถือว่าปีนี้เนี่ย จะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับแล้วทำสำเร็จจะมีโปรเจกต์ใหญ่ทั้งนั้นนะ ที่เข้ามาแล้วทำสำเร็จก็นับว่าเป็นเรื่องดีให้กับเรือนชะตาของชาวกรกฎนั่นเองนะครับถ้ามีบ้านอยู่แล้วเนี่ยบางทีก็คิดเอาบ้านมาเป็นงานนะสมภะมาเป็นกรรมะเนี่ยเอาบ้านมาหาเงินเอาบ้านมาทำเป็นงานนะครับเช่นว่าเปิดออฟฟิศที่บ้านนี้นะครับเปิดร้านค้าที่บ้านนี่อย่างนี้ไงนะแล้วก็ให้คนในครอบครัวนี่แหละมาช่วยกันบริหารช่วยกันดูแลนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับแต่รับรองได้ว่าจะทำอะไรออกมาแล้วก็ยังคงจะประสบความสำเร็จก้าวหน้าจากการที่ดาวพระพฤหัสนะครับท่านยืนในตำแหน่งในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะเนี่ยความหมายของพระฤหัสที่เข้ามาก็มีแต่เรื่องดีๆให้กับชาวกรกฎประมาณนี้ครับ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์มาช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีปัดเป่าเรื่องร้ายหนุนนำเรื่องดีตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ